สวัสดีครับ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยต้องออกจากบาร์เซโลนาแล้วนะครับ แต่ว่าสถานีต่อไปของเมสซี่เนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับณตอนที่เรากำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ แต่ว่าตัวเต็งก็คงเป็น 2 สโมสรนะครับ ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาจัดทีม full team 2021 นะฮะซีซั่นใหม่ของ 2 สโมสรนี้โดยมีเมสซี่ร่วมทีมด้วยนะครับ จะเป็นยังไงฮะ มาดูรายชื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับ 4-1-2-3 นะครับสำหรับแมนซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นอีเดสันนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยลูเบนดิอัสกับจอห์นสโตนแบ็กซ้ายอเล็กซานเดอร์ซิงเชนโกครับแบ็กขวาคายวอลเกอร์แผงมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็เป็นโรดี้ฮะตัวกลาง 2 คนฟิลโฟเดนกับเควินเดบอยปีกด้านซ้ายนะครับแจ็คกริสนะฮะนี่เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับด้านขวาแน่นอนฮะเลียเนลเมสซี่นะครับผมหน้าเป้าก็เป็นฟารันตอเรสนะครับ นักเตะ 10 คนที่เหลือเนี่ย confirm แล้วนะครับแจ็คกริสก็มาแล้วแล้วก็เปิดตัวในศึกคอมมูนิตี้ชิลไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูฝั่งปารีสครับก็มีซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่หลายคนเลยนะครับผมใช้แผน 3-3-1-3 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นเจรจิดอนนาลูมานะครับหลัง 3 นะครับก็มีเพสแนลคิมเพมเบ้มาร์ควินยอสเตอร์เจลามอสนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับเซตโอริเยฝั่งขวาอัสลาฟฮาคิมีนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางจอร์เจนิโอไวนาดุมนะครับเนมาจูเนียเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับปีกด้านซ้ายอังเคลดิมาเรียฮะด้านขวาเลโอเนลเมสซี่ครับหน้าเป้าก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ นี่เป็น 2 ทีมที่จะคว้าตัว เลโอเนลเมสซี่ไปนะครับน่าจะเป็นเต็ง1เต็ง2นะครับแต่เต็ง1ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ปารีสนะครับ เมสซี่จะสวมเสื้อเบอร์ 19 ทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ วัยเด็กเนี่ยเมสซี่ใส่เบอร์ 19 นะครับ ฝั่ง แจ็คกิลิสเนี่ยย้ายมาแมนซิตี้แล้วก็ลงเล่นใส่เบอร์ 10 ไปแล้วนะฮะถ้าเมสซี่มาแมนซิตี้ก็คง ใส่เบอร์ 19 หรือเปล่า <laughs> ความเป็นไปได้น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ส่วนเบอร์ 10 ของปารีสก็เป็นเนย์มาร์อยู่แล้วนะครับอ่ะติดตามกันไปแล้วกันฮะ เดี๋ยววันนี้มีแถลงอำลาจากบาร์เซโลนาด้วยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ฮะ เอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งซิตี้จะเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีขาวนะครับส่วนปารีสบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเข้มนะครับฝั่งซิตี้เนี่ยจะเล่นโดยคุณโตสนะฮะส่วนฝั่งปารีสนะฮะจะเล่นโดยคุณไอซ์นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงส่วนหนึ่งนะครับ จ่ายลูกนี้ลึกไปฮะเป็นบอลของเนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเล่นสั้นๆมาที่เอ็มบัปเป้เบิร์นไปจะให้เมสซี่ไม่ถึงแล้วครับ ซิตี้ตัดได้มีคว่ำไปหนึ่งคนนะ เช็คล้ำหน้าพลาดหรือเปล่าครับพลาดนะฮะไม่มีธงนะครับเมสซี่อ้าวธงขึ้นช้า เกมนี้ก็ต้อง <laughs> ทำใจนิดนึงอะธงมาช้าครับไลน์แมนทำงานช้า <laughs> ล้ำ2คนเลยครับ <laughs> บางที เลยไปหลายจังหวะแล้วเกมเพิ่งหยุด <laughs> เช็คล้ำหน้า ธงขึ้นช้าเหลือเกิน แม่เราก็นึกว่าหลุดไปแล้ว ฮาคิมิครับเบิ้ลเข้ามาด้านในเนมา เบิ้ลกับฮาคิมิ ไวนาดุม ไปที่เมสซี่ครับเมสซี่ล็อกตัดเข้ามาวนเข้ามาไวนาดุม ย้อนมาคิมเบมเบ้ครับขึ้นมาสูงตวัดลูกนี้ไม่ถึงดิมาเรียครับเป็นบอลของซิตี้ครับจะได้ส่วนฮะเควินเดอะบอย โฟเดนพาบอลไปทางซ้าย มีแจ็คกิลิสครับ วันนี้ไม่มีลาฮิมสลิงนะฮะ เอาเดอะบอยพลิกไปพลิกมาแล้วจังหวะได้เปรียบครับยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ1-0โอ้ปารีสเช็ครับหน้าพลาดครับ เป็นเควินเดอะบอยนะครับทำประตูแรกให้กับซิตี้ไปก่อนเลย ดูจังหวะเช็คล้ำหน้านะครับขึ้นมาแผง แบ็ก3คนแล้วก็วิงแบ็ก2คนขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ตอเลสเนี่ยล้ำไปนะแต่ว่าเดอะบอยไม่ล้ำนะครับ เดอะบอยไม่จ่ายฮะแบบนี้ต้องยิงเองเลยนะครับเอาละ ซิตี้ขึ้นนำไปก่อนครับจากกัปตันทีมฮะเควินเดอะบอย ส่วนวันนี้กัปตันทีมของปารีสเนี่ยจากในเกมจะเห็นเป็นเซอร์เจรามอสนะครับแต่ว่าชีวิตจริงคงไม่ใช่นะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะเมสซี่ครับพาบอลมาเอง หลบเดอะบอยได้ครับเมสซี่ม้วนกลับมาจะ fake แล้วจะล็อกครับ เดอะบอยแก้ตัวได้ครับเป็นบอลของซิตี้ครั้งหนึ่งครับแจ็คกิลิส ตอเลสย้อนกลับมาเดอะบอยทางขวามีเมสซี่วิ่งไปแล้วฮะเดอะบอยแตะ หาช่องจะแทงลูกนี้ไม่ผ่านคิมเบมเบ้ครับ เอาละเป็นจังหวะของปารีสบ้างครับเนมา ขวาสุดมีไวนาดุมครับฉีกออกไปรับบอล speed ไปมีซิงเชงโก้ขวางอยู่ซิงเชงโก้เข้าปะทะลูกนี้แย่งบอลกลับไปได้ครับเป็นบอลของซิตี้ครั้งหนึ่งสวนกันไปสวนกันมาแล้วเช็คล้ำหน้าครับ ได้ผลนะ ก็มีจังหวะที่ทั้งได้ผลและก็ไม่ได้ผล <laughs> ไม่ได้ผลเนี่ยเสียประตูไปแล้ว ล้ำเยอะเลยฮะ เช็คล้ำหน้าวิ่งดันขึ้นหน้าเป็นแผงแบบนี้นะครับ ต้องเดาใจคู่ต่อสู้แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online 4 นะฮะเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับว่าเกมอะไร <laughs> แต่หลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับ อังเคลดิมาเรียครับย้อนมา ฮาคิมี่เปิดไปเมสซี่ครับ ฝากไว้ที่เอ็มบัปเป้มาให้เนมาไม่ถึงครับ บอลมาอยู่ที่คายวอลเกอร์ เควินเดอะบอย โรดี้ครับ มีขยับแล้วครับโฟเดน ทางซ้ายมีแจ็คกิลิสครับกิลิสไปดวลกับฮาคิมี่กีลิส speed ตัดเข้ามาด้านในโยกโยกโยกแล้ว โยกผ่านหนึ่งคนเจออีกหนึ่งคนครับแก้ไขสถานการณ์ไปได้ครับ บอลมาอยู่ที่เนมา เนมาขยับมาอยู่ฝั่งขวาแล้วนะครับสลับปีกกันนะฮะโอ้โหดูความคล่องตัวของเนมาครับ เนมายังพาบอลไปเองล็อกแล้วเกี่ยวลูกนี้สวยฮะยังเกี่ยวได้ครับเกี่ยวออกสนามไปเลย <laughs> เกี่ยวบอลออกมาแต่คล่องจริงครับเนย์มาร์ <laughs> บอลออกข้างไปครับเลี้ยงออกไป ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ ซิตี้ยังนำอยู่1-0จากเควินเดอบอยนะครับ โฟเดนพาบอลมาอย่าง speed บอลมาให้กับกิลิสแย่ต่อมาที่เฟรันตอเรส จังหวะสุดท้ายครับยิงไม่ได้ ปารีสจะสวนบ้างแล้วครับบอลมาอยู่ที่เมสซี่เอ็มบัปเป้ชี้แล้วครับให้จ่ายมาตรงนี้ช่องนี้ฮะโล่งล็อกกลับมาเมสซี่ปั่นซ้ายเข้าไปได้ครับ1-1โอ้โห ลิโอเนลเมสซี่ครับในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ยิงประตูนี้ หวดด้วยเท้าซ้าย ไม่ปั่นนะบอลนิ่งเลยฮะแต่ว่าเสียบมุมมาอีเดซันบินไปไม่ถึงแล้วครับ เอาแล้วครับปารีส ตีเสมอได้แล้วนี่เมสซี่ในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ในชีวิตจริงจะย้ายไปไหนไม่รู้ฮะยังไม่ final ตอนนี้แต่ตอนนี้ ในเกมนี้นะครับเมสซี่ในสีเสื้อของปารีสทำประตูได้แล้วครับ
Goal for Paris Saint-Germain in the 36th minute, number 19, Lionel Messi.
บอลเป็นของซิตี้ครับจะได้ทำเกมรุกขึ้นไปโฟเดนเล่นสั้นๆครับเบิร์นไปแล้วตอกส้นไม่ถึงเมสซี่ฮะ เหลือประมาณ5นาทีครับในครึ่งแรก เลโอเนลเมสซี่ครับถ่ายออกไปทางด้านขวาเนย์มาร์ ช็อปลูกนี้วนกลับมาตวัดมาที่เมสซี่เมสซี่ได้เล่นคู่กับเนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ เนย์มาร์วนไปวนมาย้อนมาที่ฮาคิมี่ฝากไว้เล่นกัน2คนครับฮาคิมี่ไปที่เมสซี่ข้างในล็อกล็อกวนจะเข้าซ้ายวนวนแล้วปั่น โดนเบียดอยู่นะครับยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ บอลออกกรอบไป แจ็คกิลิสครับ นี่ใส่เบอร์10นะฮะ ในชีวิตจริงที่เล่นศึกคอมมูนิตี้ชิลก็ใส่เบอร์10นะครับ กำลังจะครบ45นาทีนะครับ เสมอกัน1-1ครับ เดซันบอมไปเป็นบอลของซิตี้ครับทดเจ็บ3นาทีฮะแทงลูกนี้เมสซี่หลุดหรือเปล่าครับเมสซี่โยกเข้าซ้ายทำบอลปิ้นครับโดนเข้าปะทะแล้วปารีสจะสวนเลยฮะเนมา speed ไปแล้วครับดวลกับซินเชงโก้เนมาช็อปเนมาวนเนมาเกี่ยวลูกนี้เปิดปั่นแล้วโขกลูกนี้เมสซี่ครับ บอลโด่งข้ามคานไปเยอะเลยแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ ก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงนะครับ สองสโมสรนี้ก็อาจจะมีการได้นักเตะเพิ่มเติมนะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยก็มีนักเตะใหม่ๆมาร่วมทีมหลายคนไม่ว่าจะเป็นฝั่งปารีสก็เป็นลามอสนะ ดอนนารุม่านะครับฮาคิมี่เอยนะครับแล้วเดี๋ยวรอลุ้นเนมาไวนาดุมอีกนะครับเอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ อันนี้สลับฝั่งกันนะฮะ ชีวิตจริงจะเป็นยังไงมาดูในเกมนี้กันก่อนนะฮะ ส่วนหนึ่งเพื่ออรรถรสนะครับบรรยากาศนะฮะนักเตะชุดใหม่ๆนะครับเฟร์รานตอเรสครับหลุดมาโยกเข้าซ้ายแล้วหวด ข้ามคานครับ หลุดมาโดนกดดันโดยคิมเพมเบ้นะครับ ดูฮะเข้าซ้ายแล้วหวดเลยข้ามคานไป เยอะเหมือนกันนะมุมนี้นะครับ เป็นโอกาสครั้งที่2ของแมนซิตี้นะครับ ในเกมนี้ ส่งบอลข้ามคานไปนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ ดอนนารุม่าเล่นสั้นๆครับมาทางขวาฮาคิมิ ลามอสอ้าวจ่ายพลาดเลยครับแฟร์นันตอเรสเมสซี่ปั่นเรียบร้อยครับ2-1ฮะ เลียเนลเมสซี่ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทำประตูได้เช่นกันนะเป็นความผิดพลาดของเซอร์โจลามอสครับ จะให้คิมเพมเบ้ฮะโดนตอเรสดักแล้วยิงออกแนวปั่นนิดๆนะฮะ โอ้โห เมสซี่สีเสื้อของปารีสทำประตูได้เมสซี่สีเสื้อของ แมนซิตี้ก็ทำประตูได้เช่นกันครับ <laughs> เมสซี่ใครจะเหนือกว่ากันเป็น PLH เหมือนกัน ด้วยนะครับ
And the scorer for Manchester City in the 52nd minute,
เอาละครับ ฝั่ง ซิตี้ขึ้นนำแล้วครับ 2-1
number 19, Lionel Messi.
ต่อบอลมาสวยทีเดียวครับจังหวะเขี่ยของ ปารีสครับ ออริเย มาที่ไวนาดุมครับเบิร์นแรงๆไป ย้อนกลับมาใหม่ครับวนกลับมาอีกรอบนึงฮะไวนาดุม เมสซี่ตัวเชื่อมนะครับเฟกหนึ่งทีโยกแล้วเข้าขวาโอ้ยโดนปะทะครับผู้ตัดสินเป่าหยุดเลยครับ โอ้โห เลียโนเมสซี่ครับ เรียกฟาวให้กับปารีสได้ แล้วระยะนี้อันตรายโอ้เซอร์โจรามอสนะฮะใส่ปลอกแขนเป็นกัปตันทีมแล้ว โอ้เหมือนจะยิงเองนะครับเซอร์โจรามอส โอ้ใจเย็นครับพ่อหนุ่ม <laughs> น่าจะไม่ได้เปลี่ยนตัว set piece ไว้นะครับ ฉีดสเปรย์นิดนึงฮะเราให้เห็นกันเต็มๆเลยนะครับ <laughs> อีเดสันงงเลยฮะลามอสจะเตะเองครับ เป็นกัปตันทีมขอเตะเองแล้วกันนะไม่ใช่จุดโทษนะฟรีคิกนะครับ แต่ น่าจะเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่น่าจะใช่ลามอสนั่นนะครับใช้เลียเนลเมสซี่ครับ อยู่ที่บอลนะเท้าซ้ายของเมสซี่สีเสื้อของปารีสปั่นลูกนี้ ตีเสมอได้แล้วครับ โอ้เลียเนลเมสซี่ครับเป็นประตูที่2ของเขาในแมตช์นี้ในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงฮะโอ้โหปั่นได้หมดจดนะ เข้ามุม โอ้ต่ำกว่าคานนิดเดียวครับ โอ้ยิงได้2ลูกเลยครับเมสซี่ในสีเสื้อของปารีส แล้วเป็นประตูตีเสมอนะครับเอาละปารีสเสมอ ซิตี้ได้แล้วครับตอนนี้ น่าดู ชมเลย ครับ
Goal scorer for Paris Saint-Germain in the 59th minute,
ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับสำหรับเมสซี่ในสีเสื้อของบาร์เซโล
number 19,
นานะฮะต่อจากนี้ไปนะครับ
Lionel Messi.
สถิติ และความสำเร็จ ทั้งหมดเนี่ยยากที่จะมีใครมาทำลายได้นะครับมาดูจังหวะนี้เมสซี่โยกย้อนกลับมายังไม่มีเพื่อนช่วยตวัดเข้าไปติดเลยครับ เป็นบอลของซิตี้เลยครับมีวิ่งนำทางไปแล้วเช็คล้ำหน้าอีกแล้วครับแต่ว่ายังไม่จ่ายฮะ จ่ายนี่มีธงขึ้นแน่นอนฮะแจ็คกิลิสพาบอลมาโอ้ โหไม่ฟาวครับ โอ้อาคิมี่ตัดได้สวยครับแล้วแทงลูกนี้เอ็มบัปเป้เบียดกับจอห์นสโตนเอ็มบัปเป้หลุดไปแล้วเอ็มบัปเป้ยิงติด อีเดสันครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ แล้วซิตี้จะสวนแล้วครับฟิลโฟเดนเลือกฮะทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีเลือกไปที่เควินเดอบอยก่อนกลับมาที่โฟเดนจ่ายมาซ้ายสุดครับแจ็คกิลิสตบเข้ามาด้านในเมสซี่ไปที่เดอบอยโยกครับเมสซี่เอาแล้วมีช่องยิง ไม่ได้ครับ ขอโทษเพื่อนเลย ไม่ได้ฮะ ยังใส่สกอร์ที่2ให้กับตัวเองไม่ได้นะครับสำหรับเมสซี่ในสีเสื้อของซิตี้ฮะ เมสซี่ในสีเสื้อของปารีสเนี่ยยิงได้2แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมสซี่ในร่างซิตี้เนี่ยก็ต้อง <laughs> ทำผลงานแข่งกันโดยส่วนตัวนะครับ เหลือประมาณ20นาทีครับยังเสมอกันอยู่ที่2-2อ้าวจ่ายไม่ดีฮะ ซิตี้ได้บุกต่อครับโฟเดนเลือกไปที่แฟรันโตเลสปล่อยบอลไหลตบเข้ามาแล้วอ้าวเข้าประตูตัวเองไปเฉยเลยครับโอ้โห เป็นฮาคิมี่ครับ โอ้โหประเดิมสีเสื้อใหม่กับปารีสครับ ดูฮะ ลูกเปิดของแฟรันโตเลสตบเข้ามาด้านในมันแรงนะฮะ บอลตบเข้ามาแรงแล้ว ฮาคิมี่ก็วิ่งสวนทางมาด้วยนะครับปะทะบอลลูกนี้จับไม่อยู่ กวาดไม่ไหวครับดอนนารุม่า เอาเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้งหนึ่งครับ3-2จากการทำเข้าประตูตัวเองหรือ own goal ของอัสลาฟฮาคิมี่นะครับ แบ็คขวาตัวใหม่แต่ว่ามาอีกแล้วครับเมสซี่ปารีสยิง ไม่ได้ครับ ติดฉลับหรือเปล่าครับ ยิงด้วยซ้ายนะครับ โอ้โหนั่นแหละฮะติดบล็อกของลูเบนดิอาสครับเพื่อนๆนี่ตบมือให้เลยนะฮะ ยังเป็นลูกเตะมุมของปารีสครับเหลือ15นาที มาร์ควินยอสนะครับวิ่งไปจะเตะเองนะฮะ กัปตันตัวจริง <laughs> เล่นสั้นๆครับ เมสซี่ วนมาที่เสาธงแล้วโค้งมาแล้วโอ้โหเพื่อนขึ้นไม่ได้แล้วครับ บอลมาถึงแจ็คกิลิสครับ speed บอลไปแล้วจะสวนเลยครับซิตี้มีชี้ขอบอลเลยครับตอเลสดึงมาทางปีกครับกิลิสยังพาบอลไปเองแจ็คกิลิสไปเองแล้วปั่นด้วยขวา ยังเซฟปัดออกไปได้ครับดอนนาลุม่า โอ้พาบอลมาจากแดนตัวเองครับแจ็คกิลิส ยิงผ่านกองหลังมาได้แล้วแต่ก็ยังติดมือซ้ายของดอนนาลุม่าครับ โอ้โหสะใจเลยครับเซฟลูกนี้ เป็นลูกเตะมุมของซิตี้ครับ เลียเนเมสซี่ครับอยู่ที่บอล เมสซี่ปั่นมาไอ้เข้าไม่ได้แล้ว โอ้ เมสซี่ซิตี้นะครับทำประตูได้จากลูกเตะมุมปั่นเตะมุมเข้าไปยังน่าเหลือเชื่อครับดูฮะ โอ้ย นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน <laughs> สุดจัดสุดจัดครับเมสซี่โอ้โหเปิดตัวนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะเปิดตัวได้แบบนี้นะ เป็นประตูที่2ของเมสซี่ในสีเสื้อของ
Goal for Manchester City
ซิตี้ครับแล้วเป็น ประตู
in the 81st minute,
จากลูกเตะมุมปั่นย้อยเข้าไปเลยดอนนารุม่าโอ้
number 19,
โหหลงเลยครับ
Lionel Messi.
4-2 ครับโอ้โหแล้วโมเมนตัมกลับมาที่ซิตี้เลยครับมาอีกแล้วครับเมสซี่แทง ไม่ได้ครับไม่พ้น เวลาประมาณ 6-7 นาทีที่เหลือครับเมสซี่มาอีกแล้วครับเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหดอนนารุม่าโดนกระหน่ำแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโคตรสุดเลยลูกเตะมุม เหลือ5นาทีครับ เราเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ฝั่งนี้จะเป็นเควินเดอะบอยแล้วครับเท้าขวา วิ่งมาที่บอล เท้าซ้ายมันจะปั่นเข้าไม่ได้แล้วมุมนี้ <laughs> โอ้โหนี่จะปั่นอีกหรือเปล่าครับ เควินเดอะบอย ปั่นเข้าไป <laughs> จะเอาอีกหนึ่งลูกครับ <laughs> อย่างดีที่ดอนนารุม่าครับปัดข้ามคานไปได้แหมแสบจริงๆฮะลูกเตะมุม อีกทีนึงครับ จะยังไงฮะ <laughs> จะปั่นเข้าอีกหรือเปล่าเดอะบอยไม่ปั่นแล้วครับโคกลูกนี้เป็นประตูครับ5-2ครับโรดี้ โอ้โห มาแรงเอาตอนท้ายครับซิตี้ในช่วงครึ่งหลัง ดูครับ เปิดมาอย่างนุ่มเท้าครับเควินเดอะบอยเนี่ย โรดี้หรือโรดิโก้ครับ โขกลูกนี้ เป็นประตูที่5ให้กับซิตี้ครับ โอ้โหสกอร์ มา รุนแรงเอาในช่วงท้ายนะครับซิตี้5-2ครับ เมสซี่โยกไม่ได้ครับไม่ผ่านตอเรส เหลือประมาณ1นาที2นาทีเท่านั้นครับแล้วตัดได้แล้วครับเมสซี่ฝั่งของซิตี้ครับเมสซี่พาบอลมาเองเมสซี่โยกโยกกลับอีกทีนึง
There will be an extra 5 minutes of added time.
หลังหักไป1 คนเมส ซี่ตบเข้ามาด้านในเมสซี่จะ ฝืนไปเองนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้ด้วยความมั่นใจแล้วครับทดเจ็บ5นาทีครับ ปารีสจะแก้คืนได้อีกสักหนึ่งลูกหรือเปล่าโอ้โหโดนตัดกลับมาแล้วครับ โฟเดน สั้นครับแจ็คกิลิสโอ้ยยังอยู่ที่โฟเดนครับโฟเดนมาที่เมสซี่ไม่ผ่านเลยครับบอมโอ้ยไม่ไปไหนครับบอลยังอยู่ที่ตอเลสยิง ดอนนารุม่าออกบอลไว ผู้ตัดสินว่ายังไง ยังไม่เป่าฮะ ยังไม่เป่า <laughs> อ้าวยังไม่เป่าฮะยังให้เล่นต่ออีกหนึ่งไม่เล่นแล้วครับโอ้โห แม่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่โคตรมันนะถ้าพูดในมุมผมก็โคตรมันเลยครับแมตช์นี้แล้ว เมสซี่ในสีเสื้อของปารีสเขาทำประตูได้2ลูกเลยนะครับในสีเสื้อของซิตี้ก็ทำประตูได้2ลูกเช่นกันนะฮะและที่สำคัญยิงปั่นจากลูกเตะมุมเข้าไปด้วยฮะสุดยอดครับต้องขอขอบคุณทั้งคุณโตสและก็คุณไอซ์ด้วยนะครับผมที่ จัดทีม full ปารีสแล้วก็ full ซิตี้นะฮะนำเมสซี่มาให้เราได้รับชมกันใน2เวอร์ชั่นในแมตช์นี้นะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็รอติดตามข่าวกันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเมสซี่ตัวจริงเนี่ยจะย้ายไปเล่นทีมไหนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ